สาวมิชนุภพินิจนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับต้นไผ่กันค่ะ โดยชื่ออังกฤษของต้นไผ่นะคะ ก็คือ bamboo ค่ะ หรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Bambusoideae ค่ะ จะอยู่ในวง Grasses ค่ะ โดย ต้นไผ่นะคะก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ มีลักษณะลำต้นที่สูงใหญ่ แล้วก็ มีลำต้นเป็นลักษณะบ้องอยู่กันเป็นกอค่ะ โดยประโยชน์ของต้นไผ่นะคะ ก็จะมี การใช้หน่อเป็นอาหาร ซึ่งหน่อของต้นไผ่เนี่ยนะคะก็จะมีไฟเบอร์ที่สูง แล้วก็ มีแร่ธาตุที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ซึ่งเหมาะกับการความต้องการของร่างกายค่ะ แล้วก็ในประโยชน์ในด้านอื่น ๆนะคะ ก็จะเป็นในด้านของการใช้ในการทำเครื่องเรือน เครื่องจักสานต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นไผ่เนี่ยค่ะนับว่าเป็นพืชที่ดำรงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินได้ด้วยค่ะ เพราะว่าต้น รากของมันเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ชอนชัยไปลึกมากๆ และเมื่อใบไผ่ตกลงมาก็จะกลายเป็นชีวมวลคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินได้อีกด้วยค่ะ